มา present นะครับรถสมาร์ตี้รุ่นใหม่นะครับ ต่อเติมเป็นรถขายของหรือเรียกว่า street food นะครับ ขายพวกอาหารนะครับนะฮะตามตลาดนัดต่างๆนะครับ หรือหน้าโรงเรียนหน้าวัดหน้าศูนย์ราชการนะครับ อันนี้แม่ค้าเนี่ยกำลังเป็นต้นแบบอยู่นะครับ แม่ค้าคนนี้กำลังจะขายเตรียมขายหมูสะเต๊ะนะครับ ก็จะมีตัวกันสาดบังแดดบังฝนอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นที่โชว์นะครับ ที่โชว์อาหาร สมมุติว่าเราปิ้งหมูเต๊ะเนี่ยตรงนี้นะฮะมันจะมีวางถ่านอยู่ถ่านแล้วก็มาปิ้งตรงนี้นะครับ ปิ้งเสร็จก็มาไว้ตรงนี้นะครับ ก็มาตัดแต่งนะครับรอยไหม้ออก มีตัวซอสที่คอยราดนะครับ ก็คือเป็นซอสเนยหรือว่าเป็นกะทินะครับ หลังจากนั้นแม่ค้าก็จะเอาหมูสะเต๊ะเนี่ยมาหั่นตรงนี้นะครับ มาหั่นหรือมาเตรียมหรือใส่ถุงใส่ภาชนะต่างๆนะครับ หรือเอาอาจาดเนี่ยอาจาดก็คือผักอยู่ตรงนี้นะก็จะมีตัวกรองไม่ให้มีน้ำอยู่ตรงผักแตงกวาอะไรของเรานะครับ แล้วก็ผสมให้เรียบร้อย พวกนี้ก็เป็นที่ใส่เครื่องปรุงอาจาดนะฮะหรือว่าใส่น้ำจิ้มก็ได้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้ได้ใส่น้ำจิ้มถังใหญ่ก็ได้ ตัวเล็กก็ใส่พวกผักนะครับนะแล้วก็เป็นที่วางภาชนะครับแล้วสามารถดีไซน์ตรงนี้เราตะกร้าตะแกรงมาวางนะฮะสามารถดีไซน์เป็นตู้สแตนเลสหรือตู้อลูมิเนียม ใส่ลิ้นชักเก็บเงินได้นะครับ ใส่ลิ้นชักเก็บเงินได้ อันนี้คือยืนขายแม่ค้ายืนขายอยู่ใช่ไหมฮะสะดวกสบายนะฮะอยู่ในระดับที่สะดวกสบายนะครับระดับที่สบายแล้วก็พอทำเสร็จก็ packaging ห่อถุงพลาสติกแล้วก็วางไว้ข้างหน้าขายเลยครับ เป็นถุงๆไปถุงละ20 30 ก็ว่ากันไปนะครับเรียกว่าเป็น take away take away นะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากจะนั่งบนรถก็ได้ ก็นั่งบนรถก็พับเก้าอี้นะครับนะก็ไม่ต้องมีเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็พับเก้าอี้วางอย่างนี้นะฮะก็สามารถนั่งได้จัดของใหม่ก็นั่งได้นะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นรถที่เราออกแบบมาเพื่อแม่ค้าแม่ขายโดยเฉพาะยิ่งมีที่กันแดดกันฝนนะครับเพราะเราใช้งานมาแล้วจริงนะครับ ก็แม่ค้าชอบมากนะครับแบบรถแบบนี้ที่ดีไซน์แบบนี้ แล้วราคาก็ประหยัดถูกนะครับครับนี่เป็นรถของรถสมาร์ตี้รุ่น street food นะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นี่เราดีไซน์มาจากการเก็บข้อมูลจากแม่ค้าที่ขายอาหารจริง ๆ นะครับ ทั้งไก่ย่างหมูปิ้งนะครับ แล้วก็ไก่เสียบไม้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือสั่งจองได้นะครับของสมาร์ตี้130 Street Food นะครับ บอกว่า street food เราก็รู้แล้วครับ ว่ารถอะไร รถคันนี้ราคาถูกมากนะครับจำหน่ายอยู่ที่ 130,000 บาท 130,000 บาท ทักไลน์ได้ @Sumota นะครับผม @Sumota นะครับ ทักไลน์ได้เลยครับ @Sumota ครับผม